ผมไม่ได้ค่อยมีโอกาสมาพบปะพูดจากับพี่น้องเสื้อแดง ก็ด้วยหน้าที่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ต้องทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง เป็นธรรม เวลาผมขึ้นเวทีเสื้อแดงครั้งไร น้องบุญยอดมันจะถอดถอนผมอะ มันบอกว่าผมไม่เป็นกลาง ก็อยากจะเรียนครับสองปีกว่าที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่ ได้รับการยอมรับจากเจ้าหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ว่าผมเป็นธรรมที่สุดครับพี่น้อง การขึ้นเวทีเสื้อแดง กับการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดครับ แต่ผมไม่ได้ขึ้นบ่อยเพราะอะไร ไม่ได้กลัวนายบุญยอดมาถอดถอนแล้วครับพี่น้อง อยากจะบอกในที่นี้อีกครั้งหนึ่งน้องบุญยอดจ๋าถอดถอนพี่ไม่ว่าถอดผ้าพี่ไม่เอานะครับ วันนี้จำเป็นจะต้องขึ้นเวทีครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะขึ้น โปรไฟล์ให้ดู ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยของเรา พี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันหูฝาดครับ พี่น้องเสื้อแดงเขามาเรียกร้องให้ยุบสภา มันฟังผิดหูฝาดฟังเป็นว่ายึดสภา เมื่อเช้าเจ็ดโมงครึ่ง ผมเข้าสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจะไปทำหน้าที่ ประชุมเตรียมการประชุมรัฐสภาโลก ซึ่งจะมีประธานรองประธานสส ทั่วโลกหนึ่งร้อยห้าสิบสามประเทศ มาประชุมในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน ที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์พี่น้องอย่าลืมไปเยี่ยมด้วยนะครับ ปรากฏว่าไปถึงสี่แยกการเรือน ขอโทษทีมันยึดสภาไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ามีทั้งทหาร ทั้งตำรวจเอาเครื่องกีดขวางเอารถบรรทุกมากั้นไว้ พี่น้องครับ ไม่เป็นไรครับ apiwan คนนี้มันเป็นผู้แทนของประชาชน มันไหว้ได้แม้กระทั่งพลทหาร ผมได้ทำหน้าที่ผู้แทนประชาชน เข้าไปไหว้น้องๆในสิบพลทหาร บอกว่า พี่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรขอเข้าไปทำหน้าที่ พี่น้องครับ เขาตอบผมว่าอะไรทราบไหมครับ ห้ามเข้าเด็ดขาดครับ ทหารพวกนี้ถูกสั่งครับ ผมก็ถามต่อไปแล้วน้องๆมาจากหน่วยไหนล่ะ จังหวัดอะไรล่ะ พวกไม่พูดเลย ไม่ตอบคำถามครับ ผมก็พูดไปเรื่อยล้อเล็มไปเรื่อยว่าพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยเขาเป็นญาติพี่น้องของน้องๆทั้งนั้นนะ ปรากฏว่ามันไม่ตอบครับมันทำท่าอย่างนี้ฮะ พยักหน้าบอกว่าผมก็เป็นพวกเดียวกับเสื้อแดง ผมได้ขอร้องอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ถามน้องๆเขาว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชา ก็ปรากฏว่ามีพันเอกคนหนึ่ง ได้เข้ามาหาผม ขอให้ดูแผ่นใสฮะบางคนที่จ้องผมยังจะกินเลือดกินเนื้อไม่ให้มึงเข้าสภา ผมก็บอกน้องเขาว่า พี่เป็นรุ่นพี่น้อง พี่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรของประชาชน คุยกันอยู่นาน ก็ยอมฮะผมอาศัยลูกตือฮะ บอกพี่เข้าก็ได้แต่พี่ต้องเดินไปนะ ผมวิจะเตะแล้วน้องเนี่ย ดีแต่ว่าเราเป็นรองประธานสภา ผมก็บอกว่าพี่เดินไม่ได้ มันเป็นสิทธิและศักดิ์ศรีของสสผู้แทนปวงชนครับ ผมก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเขา อาศัยลุยเข้าไปเลยครับเข้าไปถึงสภาผู้แทนราษฎรก็ผ่านรูปต่างๆที่เห็นในแผ่นใสนี่แหละครับ กว่าจะเข้าไปถึงสภาผู้แทนราษฎร ทุลักทุเลพอสมควรครับ พอเข้าไปถึงสภาผู้แทนราษฎรยิ่งตกใจใหญ่ครับมันยึดสภาไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มีทั้งทหาร มีทั้งตำรวจ ไม่ต่ำกว่าหกหรือเจ็ดกองร้อย ไปกินอยู่รับนอนในรัฐสภา ผมก็เดินทักทายน้องๆตำรวจทหารทุกคน ถามบอกว่าใครสั่งให้มายึดรัฐสภา น้องๆมันก็ไม่ตอบครับ ผมบอกรู้หรือเปล่า พี่น้องเสื้อแดงเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยเขาเป็นพ่อแม่พี่น้องของพวกเราทุกคน ในข่าวร้าย มีข่าวดีครับพี่น้อง ปรากฏว่าทหารตำรวจเกือบพันคนในสภาเขาบอกผมว่าผมเป็นทหารแตงโมครับท่านรองประธาน น้องตำรวจในดาบคนหนึ่ง ก็บอกว่าผมจำเป็นต้องมา ผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาผมต้องปฏิบัติแต่ผมเป็นตำรวจมะเขือเทศครับ ก็ฝากบอกพี่น้องคนเสื้อแดงครับ น้องๆทหารชั้นผู้น้อย ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาฝากมาบอกว่าเขาก็เป็นลูกหลานของพี่น้องคนเสื้อแดงครับพี่น้อง เมื่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เข้าสภาไม่ได้ ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ผมต้องมาที่สภาประชาชนครับ ท่านประธานรัฐสภาไม่ทำหน้าที่ของท่าน ในการปกป้องศักดิ์ศรีของรัฐสภา ปล่อยให้ทหารตำรวจเข้าไปในเขตพระราชฐาน ผมในฐานะรองประธาน ขอทำหน้าที่แทน ขอทำหน้าที่แทน เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งในอำนาจอธิปไตย ขอประกาศคำสั่งรัฐสภาฉบับที่หนึ่ง ให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เอา